ต้องไหว้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวด้วย
ใช่ผมไปตลอดนะผมจะเมื่อก่อนเนี่ย ผมไปไหว้ หลวงปู่ทวดเสร็จก็จะแวะไปไหว้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวตลอดนะครับ เมื่อครั้งนู้นนะเมื่อครั้งสมัยที่ผม ไปล่าสุดเมื่อตอนพ.ศ. 2556 นะครับผมจำแม่นเลย 2556เนี่ยคือครั้งหลังสุดที่ผมไปกราบท่านนะเมื่อก่อน ช่วงนั้นนะผมไปน่าจะ3 หรือ 4 ครั้งนะ ผมยังมีรูปตอนที่ผมไปกราบหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะแล้วผมลงแอปฟ้าไว้อะสมัยก่อนนะ คนกดไลค์อะล้านกว่าไลค์นะ รูปนั้นเป็นรูปที่มีคนกดไลค์เยอะที่สุดในชีวิตผมนะล้านกว่าไลค์เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะเยอะมากนะครับคนเห็นรูปที่ผมกดไปกราบตักของหลวงปู่ทวดนะ เป็นรูปเดียวที่มีคนกดไลค์เป็นล้านไลค์นะของผมเนี่ยตั้งแต่สมัยคนที่ยังแบบคนยังไม่ค่อยเล่นแอปฟ้านะ ยังเงี้ยตั้งแต่ยังไม่มีแบบ ช่องดำเลยบ้านดำเนี่ยยังไม่มีนะคนกดไลค์ผมเป็นล้านนะ รูปนั้นเนี่ยวันก่อนยังเด้งขึ้นมาครั้งหนึ่งเลย เมื่อ12 ปีที่แล้วนะเดี๋ยวให้เจหาได้ไหมรูปนั้นนะรูปหลวงพ่อทวดอะ12 ปีที่แล้วผมจำได้ไปกราบท่านคนกดไลค์เป็นล้านนะ ผมแสดงว่าผมเนี่ย แบบนับถือท่านจริงๆนะไม่ได้ไปนานมากนะ12 ปีผมว่ารอบนี้อันนี้ผมคิดโดยส่วนตัวนะผมอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ได้เชื่อเรื่องความงมงายนะ ผมไม่ได้อินเรื่องความงมงายนะผมจะเชื่อเรื่องแบบ ฟ้าลิขิตแล้วกัน ผมว่ารอบนี้ ผมจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดเลยนะว่ารอบนี้ ผมว่าฟ้าลิขิตให้หลวงปู่ทวดท่านกลับมาแบบ ดังแบบจริงๆนะรอบนี้ เพราะว่าผมไม่ได้ไป12 ปีเนี่ยถามว่าผมอยากไปไหมผมมาอยากไปวัดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้มากเลย นะแต่ติดตรงที่แบบอันนี้พูดตรงๆนะภรรยาผมอ่ะเขาอาจจะกลัวเรื่องของการแบบความปลอดภัยในการที่จะไปไหว้ในระหว่างทางไปวัดช้างให้ แต่ผมอ่ะไม่ได้กลัวเพราะผมรู้สึกว่าทางไปวัดช้างให้ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวและอย่างหนึ่งคนใต้ก็เป็นคน ผมว่าเขาเป็นคนที่ใส่ดีนะ ที่ผมเจอมาไม่ได้เป็นคนที่อะไรอย่างเงี้ยโหดร้ายอะไรเงี้ยในความรู้สึกผมนะ ฉะนั้นผมไม่ได้กลัวแต่ด้วยความที่เรามีลูกหลายคนแล้วภรรยาผมอาจจะเป็นแบบไม่อยากให้ไปไหว้ไม่อยากให้ไปกราบเนี่ยเพราะว่ากลัวอันตรายก็เลยไม่ได้ไป แต่รอบเนี้ย พอมันเกิดเหตุเนี่ยเหตุที่ทำให้ ไอ้แถเนี่ยมากล่าวร้ายให้ร้ายกับหลวงปู่ทวดนะ วัดช้างให้เนี่ยทำให้เหมือน ผมได้ออกรายการโหนกระแส ซึ่งมันเป็นแบบเอ้ยอยู่ๆผมเคยคิดอยู่เสมอว่าใครออกรายการโหนกระแสนี่คือแบบ กูไม่มีทางไปออกอะยังไงกูก็ไม่ออกอะแต่ไฟมันบังคับที่ทำให้ผมต้องไปออกรายการโหนกระแส แล้วทำให้คนทั้งประเทศรู้จักหลวงปู่ทวดเพิ่มเติมเพิ่มขึ้น แฟนผมอะพูดกับผมเองว่าภรรยาผมนะบอกว่า บอย รอบนี้ถ้าออกรายการโหนกระแสเสร็จเนี่ยอยากให้บอยอยากให้ผมนะ ไปไหว้หลวงพ่อทวดนะ เชื่อไหมผมบอกเขามาหลายครั้งนะเขาไม่ให้ผมไปนะ แล้วอยู่ๆบอกให้ผมไปไหว้ บอกอยากให้บอยไปไหว้หลวงพ่อทวดนะ นี่คือเหตุผลของการที่ผมจะได้ไปไหว้อีกครั้งหนึ่งนะคือปกติเขาไม่ให้ผมไปไง ครับแต่ตอนนี้เขาเป็นคนบอกให้ผมไปเองครับซึ่งบอกว่าผมบอกกับแฟนผมมาว่าโหเชื่อไหมเราดีใจมากเลย ที่เราจะได้ไปกราบท่านอีกนะครับเพราะผมมาเป็นคนศรัทธาในตัวหลวงพ่อทวดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นี่เป็นเหตุที่ทำให้เราจะต้องไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องดีๆนะที่จะเข้ามาในชีวิตเพราะว่าผมเป็นคนศรัทธาอยู่แล้วฮะ และยิ่งคราวนี้เหมือนท่านดังแบบ ทั้งประเทศอะรู้จักท่านอะ บางคนไม่รู้จักหลวงพ่อทวดละบางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักแต่คราวนี้ได้รู้จักจริงๆนะครับเพราะตอนที่ไลฟ์สด ในช่องโหนกระแสเนี่ยคนดูรวมเบ็ดเสร็จในช่องในเวลา real time เนี่ยเกือบ1 ล้านคนนะ ซึ่งเป็นอะไรที่พี่หนุ่มบอกกับผมว่ามันเยอะมากนะบอยมันเยอะจริงๆมันเยอะแบบไม่เคยเยอะแบบนี้มาก่อนเลยมันเยอะจริงๆนะครับก็เลยทำให้แบบ มันเหมือนเป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องไปไหว้หลวงพ่อทวดนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ผมอยากไปอยู่แล้ว เดี๋ยวให้เจหานะรูปล้านไลค์ฮะ1 ล้านไลค์นะโหสุดยอดเลย มีอีกไหมครับที่บ้านเนี่ย น่าจะมีอีกนะเนี่ยทรงนี้น่าจะมีอีกนะเนี่ย มีนิดหน่อยนะ ผมว่าไม่ต้องคราวหน้าไม่ต้องคัดนะเอาที่เหลือมา เดี๋ยวผมดูให้ อ๋อมาครั้งแรกก็เลยลองเอามา คือพระส่วนใหญ่จะเป็นพระแบบไม่แพงอ่ะ ใช่ใช่แต่ผมว่าพี่อาจจะมีลุ้นอย่างอื่นนะ ชุดที่ไม่ได้เอามาอาจจะเป็นชุดที่มีราคาก็ได้นะ แอบลุ้นตามเผื่อจะเจอแบบที่มีราคาแล้วพี่ได้ตังค์เยอะๆนี่อะไรทำไม มี อุ้ย มองไม่เห็น เอาไม่เอาอ๋อประวานโอ้โห
เฮียจะได้ไม่เย็นมือไง
โอ้โหทำไมเหมยคุณเป็นคนดีขนาดนี้จ่ายตังค์ไอ้เหมยไปยัง จ่ายตังค์เหมยไปยัง เมื่อเช้าจ่ายตังค่ากาแฟให้ยัง
นี่คนนี้จ่าย
เฮ้ยให้แม่เอาตังค์คืนมดหน่อยเท่าไหร่เมื่อเช้าจ่ายไปเท่าไหร่ 170,000กาแฟแก้วละ170,000ไอ้มดมึงคิดกูขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหกาแฟแก้วละ170,000เลยเหรอ มดเบาได้เบามด เฮ้ยแล้วน้องได้กาแฟยัง ได้แล้วนะ เป็นไงเสียจ้อ พี่คนนี้เขาคราวหน้ามาพี่ไม่ต้องใส่ถุงนี้นะเอามาโกยมาเลยเดี๋ยวผมพอใส่ถุงมันทำให้มันดูลำบาก มดใจเย็นมดใจเย็นนะมด แล้วน้องได้ดูรายการของกระแสไหม
ดูค่ะแต่ว่าไม่ได้ดูเต็มเต็มดูแบบ
ดู แล้วรู้จักพี่มาก่อนไหม เอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆเลยแบบรู้จักมาก่อนไหมก่อนที่จะออกรายการของกระแสรู้จักพี่ไหม
ก่อนหน้านี้รู้จัก
เอาแบบถ้าไม่รู้ว่าถ้าไม่ได้มาทำงานที่เนี่ยในวันเนี้ยรู้จักบอยท่าพระจันทร์มาก่อนไหม
รู้จักค่ะ
อ๋อรู้จักอยู่แล้วเหรออ๋อ แล้วรู้จักพี่มดเรียบด่วนไหม น้องเขาไม่รู้จักมด
พี่ใส่ว่าใช่ไหม
น้องคนนี้เขาเป็นอินฟูชื่อเขาเป็นอินฟูชื่อดังนะคนเนี้ย เห็นอย่างเงี้ยกาแฟแก้วมาเช้าแก้วละ170,000อ่ะ อันนี้ อ่ะคืนเขาก่อนนะโอเค คือพระของเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะพี่นะ มีดอะไร อันนี้คือมีดวัดอะไรฮะ มีดวัดอะไรฮะ โอ้ยไม่หรอกว่าเดิมไม่มีอย่างเงี้ยนี่ใหม่นี่ใหม่
ทุกคนก่อน ขอ react
เป็นเสือด้วยนะ เป็นลายเสือ ไม่เก่ามากแต่ไม่รู้สำนักไหนอันนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวอันนี้แยกไปก่อนโจ้คืนพี่ก่อนแล้วก็ตรงนี้ลองถามพี่ ลองดูก่อนว่ามีองค์ไหนห่วงไหมพระส่วนใหญ่องค์หนึ่งหลักร้อย แต่ผมเลือกมาเยอะๆเผื่อพี่รวมๆกันได้แล้วเป็นหมื่นได้เป็นหมื่นแน่แต่เพียงแต่ว่าพระส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นที่ยังไม่ค่อยเล่นนิยมเท่าไหร่ พี่ลองดูก่อนว่าห่วงไหมถ้าห่วงเก็บไว้ก่อน มาคนใหม่เลยครับโอ้โห เดี๋ยวเช็ดมือก่อน เอาแล้วเหรียญเลื่อนอีกแล้ว เอาแล้ววันนี้ มาอีกแล้วนะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาแล้ว ไม่ธรรมดานะครับ เอาอีกแล้วเอาอุ้ยแมงเอาอีกแล้วไลฟ์สดอีกแล้ว มาอีกแล้วไลฟ์สดจากฮ่องกงมาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนี่ไลฟ์สดไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยส่งไปที่ไหน
เต่ายิง
เต่ายิงคืออะไร
TikTok จีน
ฮะ
TikTok
อ๋อเต่ายิง
จีน
อ๋อ
ส่วนใหญ่อยู่เมืองไทยใช้เต่ายิง
เต่ายิง
คนจีนมันดูไม่ได้ มันบล็อกเลย
อ๋อหมายถึงว่าถ้า
ที่รุ่นน้องใช้อีกแบบหนึ่งเต่ายิง
หมายถึงว่าคนจีน
ยี่ห้อเดียวกัน
ก็คือช่องดำเหมือนกัน
ใช่ใช่
แต่ที่ของคนจีนเขาเรียกเต่ายิง
ครับผม
เต่ายิงแล้วตอนนี้เต่ายิงมีคนดูกี่คนแล้วของเอาเว้ย
ผมติดตามผมอ่ะ
ตอนนี้มีคนดูตอนนี้กี่คนเต่ายิงเนี่ย
ก็ ตอนนี้ ก็มีพันกว่าที่ 2,000 คนก็มี 2,000 คน
ตอนนี้คนดูเหรอ ไหนมั่วว่าอุ้ยนี่คุณมาจากนี่เป็นญาติผมนะมาจากฮ่องกงนะ
ครับผม
จนกลายเป็นคนไทยไปแล้ว สรุปหรือมีเป็นคนไทยป่ะเป็นบัตรประชาชนไทยไหม
มี
มีประชาชนนะไม่งั้นเดี๋ยวผมให้ตม.มาจับคุณนะนี่ญาติผมผมก็ไม่เว้นนะ เต่ายิงนะครับเต่ายิงคือแอป
คล้ายๆเต่าบินไหมครับ
เต่าบินเต่าบินนี่ เดี๋ยวต้องกดกาแฟมาหน่อยนะเอาเต่าบินอะ